สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดงานนี้โดนเข้าแล้ว ประชาชนสุดจะทน กลุ่มหมอไม่ทนผุดแคมเปญล่ารายชื่อ ตะเพิดอนุทินลาออก ชี้แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ล้มเหลว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการตั้งแคมเปญล่ารายชื่อผ่านเว็บไซต์ เชนจ์ ดอท โอ อาร์ จี เรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลาออกจากตำแหน่ง เนื่องจากล้มเหลวในการแก้ปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ซึ่งล่าสุดมีผู้ร่วมลงชื่อแล้วจำนวนกว่า แปดหมื่นห้าพัน คน โดยแคมเปญดังกล่าวตั้งขึ้นโดยหมอไม่ทนระบุว่า กว่าหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมาของการระบาดโควิด สิบเก้า เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่มีความสามารถมากพอในการควบคุมดูแลการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งเรื่องการวางนโยบาย การจัดการทรัพยากร การจัดหาวัคซีน และการสร้างความเชื่อมั่นให้บุคลากรทางการแพทย์ นอกเหนือไปกว่านั้น หลายครั้งบทสัมภาษณ์จากนายอนุทินยังทำให้เห็นชัดเจน ว่าไม่มีวิสัยทัศน์ที่เหมาะสมในการทำงาน ควบคุมกระทรวงที่เป็นกระทรวงหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงที่การระบาดไม่สามารถควบคุมได้ เริ่มต้นตั้งแต่ที่พูดว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา เมื่อบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อก็แจ้งว่าหมอไม่ระวังตัวเองจนติดโควิด สิบเก้า ไม่ได้ติดจากงาน แบบนี้ต้องหวดกันและบทสัมภาษณ์อีกมากมายที่ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกัน จากความล้มเหลวทั้งหมดนี้เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเราไม่อาจจะให้เวลาอันมีค่าของเราหมดสิ้นไปกับการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพไม่มากพอได้ขอเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลลาออกและให้ผู้ที่มีความสามารถมีความเหมาะสมมากกว่าเข้ารับตำแหน่งในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังตกอยู่ในความวิกฤตนี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น การบริหารกระทรวงที่ดูแลล้มเหลวมากๆไม่มีศักยภาพในการบริหารไม่เหลือความเชื่อมั่นใดๆในตัวบุคคลนี้ขอสนับสนุนให้ออกค่ะ บริหารกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้เรื่องทำให้โควิดระบาดหนักกว่าเดิมสมควรลาออกไปซะถ้าบริหารแย่ๆแบบนี้ ตำแหน่งนี้ควรเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขโดยตรงนะครับ ทำงานก็ห่วย ล้มเหลวในหน้าที่ หาคนที่ชำนาญกว่านี้มาเป็นแทนเถอะครับ ต้องการผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในด้านสาธารณสุขจริงๆ ไม่ใช่หยิบจับผู้รับเหมาเก่ามาทำงานสาธารณสุขแบบนี้ เพราะนี่คือประชากร มีชีวิตมีจิตใจ ไม่ใช่หินดินทรายที่คุณเคยกินมาทั้งชีวิต บริหารล้มเหลว เห็นด้วยกับการรณรงค์นี้ครับ รัฐมนตรีสาธารณสุขที่ขาดวิสัยทัศน์ในการรับมือกับโรคระบาดอย่างได้ผล ปล่อยปละชะล่าใจ ดีแต่คำคุยไร้ฝีมือจนระลอกสามเอาไม่อยู่แล้ว มิหนำซ้ำ รัฐมนตรี ลูกพรรคปกปิดไทม์ไลน์อีก และเป็นหนึ่งในตัวการคลัสเตอร์อุบาทว์ กลับไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆ เกินพอที่จะยอมให้เป็นรัฐมนตรีอีกต่อไปแล้ว ลาออกเถอะครับ อย่าให้ประเทศชาติย่ำแย่ไปกว่านี้เลย ผมเป็นหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์ที่เห็นการทำงานที่ล้มเหลวของผู้รับเหมาคนนี้ ไม่มีการทำงานที่เป็นระบบแก้ไขแบบขอไปที ต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งจริงๆนะครับ คุณอนุทินเป็นผู้ที่ทำตระบัดสัตย์ต่อประชาชนในการเลือกตั้ง เพื่อให้ได้ตำแหน่งในสภาด้วย เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน และพวกพ้องตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งมา ได้พิสูจน์แล้วว่านายอนุทินเป็นผู้ไม่มีวุฒิภาวะ และความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งยังบริหารจัดการในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล้มเหลวอีก ทำให้ประชาชนได้รับมาตรการเยียวยาอย่างไม่เหมาะสมและไม่ทันท่วงทีเลย งานนี้ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมดจริงๆ ประชาชนด่ายับ ร่วมกันติดแฮชแท็ก พนงรจตกม ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ตอบรับปมบิ๊กตู่แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับแฮชแท็ก พนงรจตกม ได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง ในประเทศไทยจนกลับมาอยู่ใน ห้า อันดับแรกของเทรนด์ร้อนในหมู่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ในไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา สำหรับประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นจากแถลงการณ์ที่มีขึ้นภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงเกี่ยวกับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยการแถลงของพลเอกประยุทธ์ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ได้รับเสียงวิจารณ์ว่าพูดถึงเรื่องที่เป็นข่าวอยู่แล้ว อย่างเช่น สถานการณ์ในภาพรวมของประเทศ และแผนการนำเข้าวัคซีน ทั้งยังกล่าวเพียงว่าประเทศไทยมีความพร้อมต่อการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้น และปิดท้ายด้วยการบอกว่าทุกคนจะชนะไปด้วยกัน นอกจากนี้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตยังวิจารณ์ว่าพลเอกประยุทธ์ควรชี้แจงรายละเอียดว่าจะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ในเรื่องต่างๆอย่างเช่น การที่ไม่มีโรงพยาบาลรับผู้สูงอายุไปรักษาจนเสียชีวิตในที่สุด เรื่อยไปจนถึงแผนการเยียวยาประชาชนให้ทราบว่าจะแจกอย่างไร และเท่าใด ขณะเดียวกันผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลายรายยังนำเนื้อหาการแถลงดังกล่าวเทียบกับอดีตนายกรัฐมนตรี คุณทักษิณชินวัตรที่ใช้ชื่อว่าโทนี่วูดซัมที่พูดผ่านแอปพลิเคชัน Clubhouse รวมถึงวิธีการรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า ว่าเทียบกันไม่ได้เลย จนทำให้เกิดแฮชแท็ก อานุภาพแห่งโทนี่ในเวลาต่อมา และแฮชแท็กนี้ยังได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน ในขณะที่ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก เยาวชนปลดแอกหรือ Free Youth ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมภาพและข้อความว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมดจริงๆ วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อสูงถึง สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย ยอดผู้ป่วยสะสมคือ ห้าหมื่นสามพันยี่สิบสอง ราย และเสียชีวิต แปด ราย ทั้งช่วงนี้มีข่าวที่น่าสะเทือนใจทั่วโซเชียล ทั้งข่าวอาม่าสามคนที่ติดโควิดและถูกทอดทิ้งจากรัฐ จนคนหนึ่งเสียชีวิตคาบ้าน ส่วนอีกสองคนอาการหนัก คุณอัพ วี จี บี ที่กักตัวเองมา ห้า วัน และอาการก็หนักมาก โดยได้โทรแจ้ง หนึ่งหกหกแปด แต่กลับโดนไล่อย่างไม่ใยดี จนคุณอัพก็เสียชีวิตในที่สุด ดาราที่ต่างพากันใช้อภิสิทธิ์และกระบอกเสียงช่วยเพื่อนอาชีพเดียวกัน แต่ไม่เคยใช้มันเรียกร้องระบบการรักษาที่ยุติธรรม จัสตินที่ติดโควิดในเรือนจำ ทำให้แอมมี่และเพนกวินและผู้ต้องขังอีกกว่า ยี่สิบสี่ ชีวิตอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง เหตุการณ์นี้สะท้อนว่ามาตรการที่กีดกันไม่ให้ครอบครัวและทนายเข้าพบนั้นเป็นเพียงข้ออ้าง เรือนจำแออัดและเอื้อต่อการติดเชื้ออยู่แล้ว สุดท้ายก็ดูแลผู้ต้องขังไม่ได้ และที่จริงพวกเขาไม่ควรต้องโดนกักขังตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป เราต่างวิกฤตกันทั่ว ความเหลื่อมล้ำหนักหนาจนไม่มีจะกิน คนตกงานทั่วหน้า เด็กจบใหม่ไม่มีงานทำ เยาวชนถูกขโมยอนาคต และประเทศยังถูกซ้ำเติม ด้วยโควิดระลอกใหม่จากคนของรัฐบาล แต่ขณะที่เรากำลังวิกฤต รัฐบาลกลับเอาแต่ปิดปากประชาชน มุ่งแทงม้าซื้อวัคซีนจากบริษัท ที่คนได้ผลประโยชน์ ชักช้าไม่ยอมซื้อวัคซีนจากบริษัทเจ้าอื่น ต้องรอสังคมกร่นด่าและ พี่โทนี่หลอกหลอนก่อน จนชีวิตประชาชนต้องถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายแบบนี้ อยู่มาก็เจ็ดปีแล้ว ที่รัฐบาลแก้ปัญหาไม่ได้สักที ก็อาจเป็นเพราะตัวเองนั่นแหละ ที่เป็นตัวปัญหาโดยเราขอเสนอทางออก ดังนี้ ต้องถูกจำกัดอำนาจ ทหารต้องออกไปจากการเมือง และเปิดทางให้ฝ่ายก้าวหน้าได้สร้างรัฐสวัสดิการทั่วหน้า โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น รัฐบาลชุดนี้ติดสันดานตอแหลเป็นเลิศ วันนี้มีผู้ป่วยรอไปรับมารักษาแต่ทางหมออ้างว่าไม่มีเตียง แต่ทางโฆษกสบคบอกว่าเตียงว่างเป็นหมื่นกว่า ใช้เตียงไปแค่หมื่นกว่า พอบุคลากรทางการแพทย์ฉีดวัคซีนแล้วตายก็ตอแหลไปว่าเขาตาย เพราะมีโรคประจำตัว เอาให้ชัวร์ๆสักเรื่องได้ไหมพวกคุณ ผู้นำโง่แล้วคณะทำงานของผู้นำล่ะ มันไม่โง่ยิ่งกว่ากันหรือนี่ มันบริหารกันยังไง เอาสมองส่วนไหนคิด มันน่าจะมีการฟ้องร้องรับผิดชอบทางแพ่งด้วย ทำให้เสียหายเสียอนาคต เสียชีวิต เมื่อทำไม่ได้ก็ต้องลาออกไปตายซะ ออกไปซะ ให้คนอื่นเข้ามาบริหารบ้าง ไม่มีมนุษยธรรม ยังด้านอยู่เพื่อผลประโยชน์ รวยกันเป็นตระกูลตระกูล ส่งต่อลูกหลาน ผลัดเปลี่ยนกันไป รัฐทำงานแบบไร้วิสัยทัศน์ แทนที่จะวางแผนกันล่วงหน้า มีแบบแผนที่ชัดเจน นี่คือเกิดปัญหาแล้วค่อยแก้ โดนด่าก่อนแล้วค่อยมาตามแก้ คือถ้าทำงานแบบนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ก็คงต้องตามแก้ไปตลอดชีวิตล่ะครับ พวกนกหวีดไปไหนมาช่วยกันเชียร์ลุงตู่เร็ว มามามา อยากเจอจะตายกันหมดแล้ว ควายควายควาย รอบนี้ตายจริงติดจริงไม่มีอะไรจะกินอีก เหนื่อยแท้ไทยแลนด์ หวังว่าสังคมจะตื่นรู้และตระหนักถึงความสำคัญเรื่องเสรีภาพเสมอภาค ภราดรภาพ จากโควิดในครั้งนี้ด้วยนะครับ เจ็ดปีไม่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชนเป็นชิ้นเป็นอันเลย มีแต่พรรคพวกได้ดิบได้ดีกัน ผู้นำโง่เราจะตายกันหมดจริงๆ คำนี้ไม่เกินไปจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและเว็บไซต์ สนุก ดอท คอม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสด